สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาชมบรรยากาศของสวนหลวงร.9 กันนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นบรรยากาศรอบๆนะคะ ค่าเข้าของสวนหลวงร.9 ก็จะมีบัตรแบ่งออกเป็น 2 หน่วยย่อยๆนะคะ บัตรใบแรกก็จะเป็นบัตรรถจักรยานยนต์ทางเข้าสวนหลวงร.9 บัตรใบนี้ก็จะราคา 5 บาทนะคะ บัตรใบที่ 2 ก็จะเป็นบัตรผ่านประตูสวนหลวงร.9 บัตรนี้ก็จะราคา 10 บาทค่ะ สวนหลวงร.9 จะตั้งอยู่ที่ถนนเฉลิมพระเกียรติร.9 แขวงหนองบอน เขตประเวศ จังหวัดกรุงเทพมหานครค่ะ เวลาเปิดปิดของสวนหลวงร.9 ก็จะอยู่ที่ตี 5ถึง 1 ทุ่มค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็มาอะไรเติ้ล สวนอะไร สวนหลวงร.9นะคะ เรากำลัง จะไปอีกฝั่ง
It's been a long time.
อาจารย์เปรมชลธี สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะมาสวนหลวงร.9ค่ะ
Some of the old songs.
นี่นั่นอะไรอ่ะ อุ๊ย อุ๊ย มีคนทิ้งแมส
For old time's sake.
วันนี้พวกเราทั้ง 3 คนก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
As time goes by.